ตอนนี้ผมกำลังตกปลาอยู่นะครับ แต่ตกแบบเบ็ดไม้ไผ่นะครับ รุ่นเก่า นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ ก็ประมาณบ่าย 2ครับตอนนี้ แดดก็ไม่ถือว่าแรงมากนะครับ เบ็ดมีคันเดียวนะครับ เอาแล้วครับ ต่อแล้วครับ อยู่ไหมครับ หลุดครับ
1 hour later.
ระหว่างที่ผมนั่งตกปลาอยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ปลาหรอกครับ ก็เห็นลุงคนหนึ่งครับ เขามาเก็บตะข่ายนะครับ ที่ดักปลาไว้นะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายภาพลุงที่เก็บปลาที่ติดตะข่ายนะครับ ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ลุงก็จะใช้แกลลอนน้ำมันนะครับ มัดผูกติดกันสองด้านนะครับ แล้วก็มีเชือกอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็นั่งทับไว้นะครับ ก็ช่วยพยุงฮะเวลาที่ไปน้ำลึกๆนะครับผม แต่ปกติส่วนมากแล้วลุงก็จะว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่นี้ก็ช่วยให้พยุงไม่ต้องใช้แรงมากนะครับผม ก็ถ่ายวิถีชาวบ้านให้ได้ชมนะครับ เพราะว่าผมนั่งตกปลาอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ปลาก็ไม่กินเบ็ดเลยนะครับ ก็ว่าถ้าลุงเก็บตะข่ายเสร็จนะครับ ผมก็จะย้ายหมายไปอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งที่ผมถ่ายคลิปให้ดูเมื่อวานนะครับ เป็นที่ลำห้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรอบของชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่รอบดิ เขาเรียกอะไรนะ จั่น เขาเรียกว่าจั่นนะครับ เอาไว้ดักปลาช่อนนะครับผม ก็เป็นของลุงอีกคนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ลุงคนนี้นะครับ
ปลาหายังมันรวย
ผมก็ถ่ายลุง เก็บปลาที่ตาข่ายไปเรื่อยๆนะครับ จน ได้เห็นลุงได้ปลาตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ คงจะติดนานแล้วนะครับ ตายแล้วนะครับผมเป็นปลาดุกตัวหนึ่งครับก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ก็หลังจากที่ ดูลุงแกเก็บ ปลาเสร็จนะครับผมก็จะย้ายหมายไปตกอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง อยู่ตีนเขานู่นนะครับที่เห็นไกลๆนะครับ ใกล้ๆกับที่คอกควายที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเดินไปนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังย้ายหมายแล้วนะครับ กำลังจะเดินไปที่ ลำห้วยนะครับที่ผมถ่าย คลิปให้ดูเมื่อวานนะครับ ก็ เดิน ไกลพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็มี หนองน้ำอยู่นะครับ จะคนละที่กับที่ผมตกเมื่อกี้นะครับ อันนี้เขาขึ้นป้ายนะครับว่าห้ามจัดสัตว์น้ำนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของ ชาวบ้านครับ ห้ามจับสัตว์น้ำนะครับตรงนี้ เป็นของชุมชนนะครับ เมื่อกี้ก็ชุมชนเหมือนกันแต่ทำมาหากินได้ครับแต่อันนี้เป็นพื้นที่ห่วงห้ามนะครับ ก็พอถึงฤดูที่เขาจะ ปล่อยให้ จับปลาได้นะครับเขาก็จะเก็บคนละประมาณ100 บาทนะครับ นี่ครับ ข้างทางก็จะเป็นป่าข้าวโพดนะครับ วิวก็สวยดีนะครับ มีป่ามันด้วยครับ ตกลงนี่ผมมาถูกทางไหมเนี่ย มันใช่ไหมวะ <laughs> ผมก็ไม่เคยมาด้วย <laughs> ไม่น่าใช่แล้วครับ เราหลงทางซะแล้ว กลับ ถึงแล้วครับหมายตกปลาผม แต่ผมจะลงตรงไหนล่ะทีนี้ ประเด็น ที่ตรงนี้ก็สวยดีนะครับ หมายนี้ก็จะเป็นหมายที่หลานผมวิดีโอคอลคุยกับผมนะครับ ตอนที่มาช่วยเลี้ยงควาย แล้วก็มีเวลาว่างตกปลานะครับ ซึ่งหลานผมก็ได้ปลามาหลายตัวเลยครับผม ก็ได้โชว์ผลงานให้ผมได้เห็น ซึ่งผมดูแล้วก็อยากมาตกมากนะครับ แต่น่าเสียดายมากครับ ระหว่างที่ผมกำลังหาทางลงนะครับ พี่ชายผมก็โทรมาตามให้กลับบ้านนะครับ คลิปนี้เลยไม่ได้ตกปลาอย่างที่หวัง ก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้กลับมาแก้มือกับหมายนี้อีกสักครั้งนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ